สวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้พ่อน้องไอติมจะมาทำการกระตุ้นใบมังคุดเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนในเดือนสิงหาคมนี้ให้ได้นะครับพี่น้องครับ สำหรับทางดินนี้เราให้ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็บวกด้วยสูตรเสมอลงไปทางดินเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับที่มองเห็นนี้เราไม่ได้คาดโคนออกเลยนะครับเพราะเราไม่มีเวลาเราทำไม่ทันนะครับบางสวนอาจจะคาดโคนออกนะครับ คาดโคนออกแสงแดดกระทบลงไปในดินก็ทำให้เกิดแตกใบอ่อนได้ด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ พ่อน้องไอติมนี้จะมาทำการฉีดยา กระตุ้นเขาทางใบเราเติมปุ๋ยสูตรอะไรบ้างไปดูกัน พี่น้องครับ สำหรับถังนี้ที่เราผสมมาอยู่นี้ทั้งหมด หนึ่งพัน ลิตรนะครับเราจะทำอัตราส่วนที่ หนึ่งพัน ลิตรนะครับพี่น้องครับ สำหรับมังคุดนี้เราต้อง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 ทำใบให้เขาตั้งแต่เดือนสิงหานะครับเพื่อเพื่อให้เขาไปออกดอกในช่วงเดือนปลายเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาให้ได้ถ้าได้ถ้าได้ช่วงนั้นมันก็จะเป็นมังคุดรุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับถังนี้นะครับพ่อน้องไอติมผสมนะครับต้องบอกตามตรงนะครับแต่ละสวนนี้จะใช้ สูตรแต่ละสวนไม่เหมือนกันนะครับแต่เทคนิคมัน คือว่าแนวทางก็คล้ายๆกันนะครับแต่เทคนิคการใส่ปุ๋ยก็คือคนละอย่างกันคือว่าการทำมังคุดมันก็คล้ายๆแนวทางมาเดียวกันแต่เทคนิคแต่ละสวนที่แตกต่างกันออกไปแค่นั้นเองครับพี่น้อง สำหรับ ถังพันลิตรนี้พ่อน้องไอติมเติมปุ๋ยสูตรยี่สิบห้า ห้าห้านะครับเติมไปที่สามกิโลเลยนะครับพี่น้องครับ ยี่สิบห้า ห้าห้าที่สามกิโลแล้วทีนี้เราเติมสาหร่ายนะครับสาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายนี้เราเติมชนิดน้ำสาหร่ายเราใช้ไปที่ลิตรครึ่ง สาหร่ายสาหร่ายเขียวนะครับ เราใช้สาหร่ายเขียวสาหร่ายมันมีสองชนิดสาหร่ายดำและสาหร่ายเขียวเราใช้สาหร่ายเขียวเราเติมไปลิตรครึ่งแล้วอะโทนิก อะโทนิก เราก็เติมอะโทนิกลงไปด้วยนะครับอะโทนิกเนี้ยก็ใช้อยู่ที่ ห้าสิบซีซี แต่ละบางท่านก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับใช้ไม่เหมือนกันแต่พ่อน้องไอติมนี้ใช้ห้าสิบซีซีแล้วเราก็เติมสังกะสีสังกะสีลงไปด้วยครับสังกะสีเราใช้ชนิดน้ำเราก็เติมไปครึ่งลิตรนะครับพี่น้องครับก็มีอยู่ปุ๋ยคือสูตรยี่สิบห้า ห้าห้าหรือแล้วก็เติมสาหร่ายลงไปที่ลิตรครึ่งแล้วก็เติมสังกะสีไปครึ่งลิตรแล้วเติมอะโทนิกไปห้าสิบซีซี อ่าสำหรับสูตรสูตรนี้สำหรับที่เปิดทำให้มังคุดแตกใบอ่อนมันมีหลายสูตรนะครับส่วนใหญ่ สูตรบางท่านก็ใช้ไปพวก ไอ้ไทโอยูเรีย เพื่อให้แตกใบอ่อนมาไทโอยูเรียก็แล้วแต่บางสวนก็ไม่ใช้บางสวนก็ใช้ก็คือว่าแล้วแต่สวนไหนถนัดก็ว่างั้นเถอะสำหรับไอ้ไอ้ทางดินเราก็เติมไปแล้วเราก็บอกไปแล้วนะครับเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมาแล้วนะครับตั้งแต่ยังเก็บผลผลิตยังไม่เสร็จเลยเราเติมปุ๋ยอินทรีย์มาเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เราก็มากระตุ้นทางใบด้วยปุ๋ยเคมีก็สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ยูเรียนั่นแหละครับแล้วก็บวกด้วยสูตรเสมอนั่นแหละครับลงไปนะครับบางท่านก็ใส่ อย่างละกิโลก็เท่ากับถูกสองกิโลต่อต้นบางท่านอาจจะใส่กิโลครึ่งต่อกิโลครึ่งเป็นสามกิโลต่อต้นก็แล้วแต่ท่าน มีปัจจัยในถุงของท่านมีเงินซื้อก็ว่าได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านแค่นั้นเองนะครับ ว่าจะใส่เยอะใส่น้อยสำหรับทางใบ ก็ห่างกันอยู่ประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบวันเราก็มากระตุ้นทางใบเขาแต่ถ้าวันไหนแดดออกก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะ การที่เราจะให้เราฉีดปุ๋ยทางใบมังคุดนี้เราต้องให้เขาสังเคราะห์แสงได้นะครับก็เปรียบเสมือนเราเรามีปั๊มน้ำสักปั๊มเนี้ย เราเปิดสวิตช์ปุ๊บ ปั๊มน้ำก็ทำงานก็เหมือนไม้ผลทั่วไปนี่แหละครับถ้าแสงแดดไม่ออกเขาก็ไม่ทำงานแต่ถ้าแสงแดดออกเมื่อไหร่เขาสังเคราะห์แสงได้เขาจะกินปุ๋ยได้กินน้ำได้ก็นั่นแหละคล้ายๆกันแล้วเปิดแสงแสงแดดเปิดมาปุ๊บก็เปรียบเสมือนเขาเปิดสวิตช์ปั๊บเขาก็ถ้าฟ้ามืดดินแฉะอยู่เป็นเป็นเดือนเลยก็ก็ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเขาก็ไม่ค่อยจะแตกใบอ่อนสักเท่าไหร่แต่ถ้าฝนตกลงมาเต็มที่เลย หนึ่งวันสองวันแล้วก็ไปแดดออกอีก สามสี่ วันแล้วก็อีก สี่ห้า วันฝนตกใส่อย่างนั้นมันก็โอเคมันก็ดีคือว่าฝนตกใส่ก็เปรียบเสมือนเติมไนโตรเจนลงไปดินแสงแดดออกมาก็เปรียบเสมือนเขาสังเคราะห์แสงได้ก็ช่วงนี้ก็ทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ครับพี่น้อง อ่า มันมีหลายท่านนะครับ มันมีหลายท่านท่านก็บอกว่าอ้าว ถ้ามันไม่แตกใบอ่อนเดือนสิงหาแล้วครับจะให้ทำยังไง ถ้าไม่แตกใบอ่อนเดือนสิงหาท่านก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่แตกสิงหาไปแตกเดือนกันยาก็ยังดีนะครับพี่น้องถ้าไปแตกเดือนกันยาเขาอาจจะไปออกดอกประมาณสักกลางเดือนธันวาหรือปีใหม่ก็ว่าได้หลังๆต้นต้นปีใหม่ก็ช่วงนั้นไปเก็บผลผลิตก็อยู่ท้ายๆหลังสงกรานต์ ไม่ใช่หลังสงกรานต์ดิเดือนพฤษภามิถุนาราคาก็ยังดีอยู่นะแต่ถ้าเราทำได้เดือนสิงหานี่ติเราไปลุ้นเลยนะลุ้นเดือนอ่าปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวานี้ ให้มังคุดเขาออกรุ่นแรกๆบอกตามตรงในปีที่แล้วมังคุดออกรุ่นแรกๆนะครับพี่น้องอ่าสวนใดที่เก็บตั้งแต่ประมาณสักเดือนมีนาดิเก็บผลผลิตเดือนมีนากลางเดือนมีนาเนี่ยกิโลสองร้อยกว่าบาทนะพี่น้องแต่สามารถเราทำได้ไหมเพราะมังคุดมันเป็นพืชพิเศษที่เราไม่สามารถที่จะบังคับให้เขาออกดอกหรือแตกใบอ่อนได้เราได้แค่ส่งเสริมแค่นั้นเอง บอกตามตรงนะครับเราจะมีเงินซื้อปุ๋ยหรือท่านจะมีคนงานปฏิบัติเยอะขนาดไหนถ้ามังคุดเขาไม่แตกใบอ่อนหรือไม่ให้ดอกเลยก็ไม่ออกนะครับมันขึ้นอยู่กับเขานะครับแต่ถ้าเขาแตกใบอ่อนมาแล้วเราต้องส่งเสริมเขาไปนะครับพี่น้องเราต้องส่งเสริมเขาไป อ่าเพราะมังคุดมันมันเป็นพืชที่รากหากินอยู่ลึกแล้วใบเขาก็หนาถ้าเป็นภาษาราชการเขาเรียกว่าแวกหนาก็เราต้องเติมปุ๋ยเติมความสมบูรณ์ให้เขาล่วงหน้า เราถึงใส่ปุ๋ยอินทรีย์มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วเราก็ตุ้นทางใบอ่าไม่ใช่ดิตุ้น ปุ๋ยเคมีทางดินมาเรื่อยๆอ่าแต่บอกตามตรงตอนนี้เริ่มออกมาหลายต้นแล้วนะครับเริ่มออกใบมาหลายต้นแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะที่สวนพ่อน้องไอติมเท่านั้นนะครับที่แตกใบอ่อนมา ก็มีหลายๆสวนนะครับเรานั่งรถ ขับรถไปหรือขี่รถไปเราก็เห็นหลายๆสวนเริ่มแย้มมาแล้วครับเป็นปากนกแก้วมาแล้วครับสำหรับทางภาคตะวันออกนะครับแต่ต้องบอกตามตรงนะทางภาคใต้นี้บางพื้นที่ยังเก็บผลผลิตไม่เสร็จนะครับเพราะภาคใต้อ่า มังคุด กับภาคตะวันออกเขาออกคนละเวลากันก็เหมือนทุเรียนนะครับทุเรียนทางภาคตะวันออกออกก่อนทางภาคใต้นะครับทางภาคใต้ก็ออกที่หลัง ทุเรียนทางภาคตะวันออกจะออกก่อนแล้วทีนี้ก็ลงไปทางชุมพรไปทางศรีสะเกษขึ้นไปทางกาญจนบุรีลงไปทางใต้ใต้สุดนู่นแหละครับสรุปแล้วก็คือภาคตะวันออกนี่ออกก่อนเขาเหรอครับพี่น้องผลไม้ออกก่อนเขาครับอ่าก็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 แค่นี้แหละครับพี่น้องครับสำหรับมังคุดเราต้องทำใบให้เขาให้ได้ก่อนนะครับเราต้องทำใบให้เขาให้ได้ก่อนนะครับเอ่อบางท่าน บางท่านก็บอกว่ามันทำไม่ได้เลยนะครับทำไม่ออกเลยแต่บอกตามตรงธรรมชาติของมังคุดนี้เขาจะไปแตกใบอ่อนเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกานะครับท่านไม่ต้องทำอะไรครับท่านอยู่เฉยๆเขาจะไปออกเขาจะไปแตกอ่อนเดือนนั้นนะครับเดือนตุลาหรือพฤศจิกาถามว่าถ้าเขาแตกใบอ่อนเดือนตุลาหรือพฤศจิกาล่ะแล้วเขาจะไปเอาดอกเดือนไหนแล้วครับพี่น้องท่านก็นับไปที่ถ้าเขาแตกเดือนพฤศจิกาก็นับไปที่พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเขาจะไปออกเดือนกุมภาถามว่าเดือนกุมภาเวลานั้นปีนั้นสภาพอากาศเป็นใจให้เราไหมถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจให้เราเขาก็ออกดอกไม่ได้นะครับเพราะช่วงนั้นก็เข้าสู่ฤดูกาล ลมหนาวมันเกือบหมดแล้วพูดง่ายๆลมหนาวมันเกือบหมดแล้วแล้วทีนี้ถึงออกดอกได้ก็ถามว่าราคาล่ะราคาจะเป็นเช่นไรอ๋อ ส่วนใหญ่ราคาทางภาคตะวันออกนะสมมุตินะออกมาเดือนผลผลิตออกมาเดือนสิงหาสิงหาเออไม่ใช่ที่ออกมาเดือนมีนาผลผลิตนี้ออกมาเดือนกลางเดือนมีนาเมษาพฤษภาแต่บอกตามตรงนะไอ้ช่วงต้นๆนี้ราคาอยู่สองร้อยนะเคยมีนะครับบางปีกิโลละสามร้อยนะครับทางภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกเคยมีนะครับออกมาต้นๆฤดูกาลกิโลละสามร้อยบาทแต่ก็แต่ละสวนก็ออกมาเยอะเพราะเราทำไม่ได้นะครับเพราะเราทำดอกไม่ได้ทำใบไม่ทัน ส่วนใหญ่ก็ไปออกพร้อมกันราคาก็ตกลงมาเช่นนั้นแต่ก็บอกตามตรงอีกชั้นหนึ่งนะครับมังคุดอยู่ทางภาคตะวันออกนี้หายไปเยอะนะครับพี่น้องสำหรับบางท่านมีอยู่ห้าสิบต้นมีร้อยต้น มีพื้นที่อยู่สองไร่สามไร่สี่ไร่ห้าไร่ ท่านตัดไปหมดแล้วนะครับพี่น้องสาเหตุอันใดเลยครับเพราะมังคุดเขาให้ผลผลิตไม่ได้ทุกปีไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นักบางปีเขาก็ให้ผลผลิตซะเยอะแยะบางปีเขาก็ไม่ให้ดอกให้ลูกเลยบางท่านเอาเปรียบเสมือนบางท่านมีมือพื้นที่สองไร่เนาะมีพื้นที่สองไร่มีมังคุดอยู่แปดสิบต้นอย่างเงี้ยท่านปลูกเลย แปดสิบต้น บางปีท่านขายได้ไม่กี่หมื่นนะครับแต่ไอ้ข้างๆบ้านเขามีพื้นที่ปลูกทุเรียนอยู่สองไร่ สองไร่เขามีทุเรียนอยู่สี่สิบห้าสิบต้นเขาได้สี่ห้าแสนแต่มังคุดเราไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นักไอ้ตัวนี้มันก็เป็นเป็นที่น่าคิดอยู่เหมือนกันเพราะทุเรียนมันเป็นกระแสที่แรงมากแล้วก็ทางประเทศจีนเขารับไม่อั้นเลยนะครับพี่น้องบางท่านก็บอกว่าโอ้ยปลูกกันเยอะๆเลยทุเรียน ท่านจะได้กินสามโลร้อยบอกตามตรงนะครับท่านจะปลูกเยอะขนาดไหนทางการจีนเขาก็รับไม่อั้นณเวลานี้นะครับแล้วก็อีกสิบปีหรือยี่สิบปีไปข้างหน้านะครับบอกตามตรงแม้แต่ประเทศเวียดนามเขาปลูกมาแข่งกับเราแท้ๆประเทศจีนเขายังไม่รับซื้อทางเวียดนามเลยเป็นเพราะอะไรเพราะรสชาติที่แตกต่างกันนะครับพี่น้องครับทั้งที่ทุเรียนเราก็แพงกว่าทำไมเขาซื้อทุเรียนทางไทยเรา เจ้าของลงบางพื้นที่เขาออกมาสัมภาษณ์เลยนะครับว่า ผมไม่มีที่ทุเรียนที่จะส่งไปให้ทางประเทศจีนนะครับพี่น้องครับเพราะทางประเทศไทยไม่สามารถที่ผลิตให้ผมได้เพราะทางประเทศจีนเขาสั่งแค่สองมณฑลหรือสามมณฑลแค่นั้นเอง แต่ท่านก็ต้องต้องดูคำนวณดูนะทางประเทศจีนเขามีกี่มณฑลแล้วครับพี่น้องเขามีประชากรเป็นพันๆล้านคนตอนนี้เขากินทุเรียนไม่ไม่ไม่กี่คนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองแต่ทางประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะส่งทุเรียนไปให้เขาได้นะครับพี่น้องเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็ปลูกทุเรียนเถอะถ้ามีขนาดไหนผมก็รับไม่อั้นแต่ปีนี้บอกตามตรงผมไม่มีสินค้าส่งให้เขานะครับท่านเขาก็บอกอย่างนี้นะไม่ใช่เขาไม่บอกนะไอ้ที่ที่ที่บางท่านก็บอกโอ้ย อ่าเขาไม่มาซื้อเลยทางการจีนท่านอยู่ในเขตพื้นที่หรือยังครับในพื้นที่ตรงนี้อ่าหลงหลงนี่คือผู้รับซื้อทางจีนเขามาทำเยอะนะครับ ขึ้นมาเป็นเยอะๆเลยนะครับตอนนี้ทางราชการเราก็ไม่มั่นใจนะครับตอนนี้ถึงหกร้อยร้อยลงหรือยังครับแต่ละลงส่งสินค้าออกไปต่างประเทศนี้วันละหลายร้อยตันเหมือนกันนะครับพี่น้องครับก็คิดคำนวณดูนะครับ ไม่ใช่น้อยบอกตามตรงไม่พอนะครับทุเรียนเขาแย่งกันซื้อนะเขาแย่งกันซื้อแต่เราไม่มีสินค้าให้เขาแค่นั้นเองแต่มังคุดมันเป็นพืชพิเศษตรงที่ว่าถ้าออกมาเยอะๆมันก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่รองมาจากทุเรียนนั่นแหละครับการส่งออกมันรองมาจากทุเรียนแต่มันมันกระแสมันไม่เหมือน เหมือนทุเรียนเพราะมังคุดที่ขายอยู่ในประเทศของเรามีแต่มังคุดตกไซส์มังคุดที่ลูกที่ได้ขนาดหรือมังคุดที่มีคุณภาพก็ส่งออกไปประเทศจีนทั้งหมดไอ้ที่ขายอยู่ในประเทศของเราตกไซส์ทั้งนั้นนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ พ่อน้องไอติมก็มาแนะนำให้แค่นี้นะครับท่านทำเลยครับทำให้ได้แตกใบอ่อนในเดือนนี้ให้ได้นะครับเพื่อเราเอารุ่นแรกๆเพื่อเราจะได้ขายกิโลสองร้อยด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ